สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเดินดูตลาดนะครับ รอบค่ำๆของตลาดปลายเบิร์ดนะครับ นี่ก็จะเป็น ไส้กรอกอีสานครับของน้องมอสนะครับ นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะครับ ไอ้ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ บรรยากาศรอบดึกๆของตลาดปลายเบิร์ดนะครับนี่ก็จะเป็นตลาดผลไม้นะครับ บรรยากาศรอบดึกๆลูกชิ้นหมูปิ้งนะครับ เป็นตลาดรอบดึกๆนะครับ
คนเหยียบเพชรกัน
บรรยากาศรอบค่ำๆนะครับ นี่ครับ ที่ตลาดไฟเบิร์ดนะครับ คนกำลังเข้ามาหาอะไรกินหาอาหารกินกันนะครับ นี่ก็จะเป็นชานมไข่มุกนะครับ เป็นไก่ปิ้งนะครับ ไก่ย่างไก่ย่าง
ของแซ่บครับของแซ่บ
ของอร่อยของอร่อยนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับที่ตลาดไฟเบิร์ด ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ ไส้กรอกย่างนะครับไส้กรอกย่าง
เคยกินบ่หนูบ่
นะ นี่ผักกาดไอ้ผักกาดดอง หนังวัวนะครับ ต้นหอมดองนะครับ ก็จะเป็นร้านผลไม้นะครับ เดินดูตลาดนะครับ บริเวณตลาดนะครับ ก็รอบดึกแล้วครับวันนี้ก็จะเป็น ตลาดขายผักนะครับผักก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ทุกอย่าง10 บาทเลยนะครับ ก็จะเป็นไส้กรอกอีสานนะครับย่างใหม่ๆร้อนๆเปรี้ยวๆนะครับ ก็จะเป็นร้านขายเสื้อนะครับ ช่วงนี้ คนก็เริ่มจะเงียบนะครับ ท้องฟ้าก็สวยงามนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของตลาดไฟเบิร์ดนะครับ ฝากติดตามและ กด Subscribe ด้วยนะครับ จรรยวรรธน์หอมจันทร์นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามและรับชมครับผมสวัสดีครับ